ครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเคาะจอดารา
เคาะจอดารา
พบกับผมต๋องครับ
นุ่นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับประเด็นฮอตฮิตสำหรับละครช่อง3ตอนนี้ที่กำลังเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเลย นั่นก็คือเรื่อง
ดอกส้มสีทองนะครับผมที่มีเรตติ้งกำลังมาแรงพรวดพรวดพรวดขึ้นไปเลยนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นภาค 2 ต่อจากภาค 1 ก็คือเรื่องมงกุฎดอกส้มนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าภาค 2 เนี่ยมาแรงไม่แพ้กว่าภาค 1 เลยนะคะ เพราะว่าภาค 1 นะคะนำแสดงโดยคุณนกฉัตรชัย พร้อมกับบรรดานะคะภรรยาสาวๆสวยๆอีกทั้ง 4 คนนะคะทำให้เรื่องนั้นนะคะก็มีเรตติ้งที่แตกต่างกันไป แต่ว่าฉากอาจจะยังไม่ค่อยแรงเท่ากับภาคนี้ จนทำให้ต้องมีกระแสสังคมเนี่ยมากมายเลยทีเดียวสำหรับตัวละครของเรยาอย่างที่คนรู้จักกันเองนะคะ
ครับผมจากที่ชมพู่นะครับเป็นนางเอกนะครับแบบสดใสน่ารักกับกลายต้องเป็นนางเอกร้ายนะครับผมแล้วก็มีข่าวของข่าวเกี่ยวกับว่าหนังเรื่องดอกส้มสีทองเนี่ย มีเรตติ้งสูงแต่ก็มีข่าวที่สูงกว่าเรตติ้งอีก
อืม
เราจะมาให้คุณชมพู่นะครับตอบประเด็นนี้กัน
ค่ะแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณชมพู่นะคะดิฉันขอพูดถึงละครเรื่องนี้นะคะที่เขาได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาว่าตอนนี้นะคะได้จัดเรทอยู่ที่อายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะแต่ว่าเนื่องจากนะคะนักวิจารณ์ละครหลายท่านนะคะก็ได้ออกมาพูดกันว่าเรทของประเทศไทยเนี่ยวัฒนธรรมเราไม่ใช่แบบนี้นะเราควรที่จะจัดอยู่ในเรทชอชิงนั่นเองนะคะหรือเรทเฉพาะเช้าโชว์หรือเรทอะไรต่างๆที่คนจะใช้ชื่อกันไปนะคะเพราะว่าชื่อนี้เพราะว่าละครเรื่องนี้นะคะเนื่องจากไม่สอดคล้องกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเพราะว่ามีฉากเลิฟซีนค่ะตองฉากเลิฟซีนเยอะเกิน่ไปแต่ทำไมคะตองฉากเลิฟซีนมันก็เป็น
ใช จุดขายของละครเรื่องหลายเรื่องเลยทีเดียว
ใช่เพราะถ้าไม่มีฉากเลิฟซีนคนก็ดูน้อยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เข้ามาที่ประเด็นว่านะคะว่า แปลกแต่จริงละครดังก็โดนด่าแต่ทำไมด่าแล้วยังต้องดูนี่
คนที่จะเคลียร์ปัญหานี้ได้ก็ต้องเป็นของคุณชมพู่ที่เป็นตัวเรยาเองนะครับผม
ใช่
ทางรายการขอติดต่อคุณเรยาเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเรยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ขออนุญาตเรียกพี่ชมพู่นะคะแบบสนิทสนมละกันนะคะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะพี่ชมพู่คะช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ งานหนักไหมคะแล้วก็ทำงานเป็นอย่างไรบ้างคะเล่าชีวิตประจำวันให้ฟังคร่าวๆหน่อย
ก็ ตอนนี้ก็ชมก็รับงานละคร7 วันเลยนะคะไม่ค่อยมีเวลาไปช้อปปิ้งเลยอะค่ะแต่ว่าก็เบาๆก็ทำงานหนักก็เลยได้กระเป๋าใบละแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยแปลว่าแสดงว่าเหนื่อยมากเลยนะครับผม
เบาๆอืม
แล้วก็มีข่าวดีที่ว่าละครเรื่องดอกส้มสีทองนะครับมีเรตติ้งที่พุ่งสูงขึ้นอย่างเรื่อยๆนะครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับละครที่มีเรตติ้งสูงขึ้นอย่างนี้
ก็ดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยนะคะเพราะว่าชมก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆแล้วตอนนี้ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเรียกว่าเรยานะไม่ค่อยมีใครเรียก้
โอ
ไม่ค่อยมีใครเรียกชมพู่แล้ว
โอ้โหเรียกได้ว่าชื่อเรยาเป็นชื่อที่เพราะนะคะพี่ชมพู่คิดจะเปลี่ยนชื่อจากชื่อชมพู่อริยาเป็นชมพู่เรยาบ้างหรือเปล่าคะ
โอ้ไม่ไม่ดีกว่าค่ะกลัวโดนตบค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับการร่วมงานของพี่ชมพู่นะคะเนื่องจากมีละครทางช่อง3มาได้พอสมควรแล้วแต่ครั้งนี้ได้มาร่วมบทบาทกับพี่โอ๊ตวรวุฒิเป็นครั้งแรกรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ ทีแรกที่ติดต่อมาเนี่ยค่ะชมก็ ดูนักแสดงชายเป็นหลักอะค่ะว่าอยากเล่นกับใคร คือพี่โอ๊ตก็โอเคนะคะชมก็ปลาบปลื้มอยู่ก็ล่ำดี
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ริมฝีปากก็บางดีชมก็โออะค่ะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าถูกสเปคพี่ชมพู่ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
มากค่ะ
ค่ะ
จากที่ขอถามนะครับว่าคุณชมพู่จากพลิกบทบาทจากนางเอกที่น่ารักน่ารักนะครับผมมาเป็นนางเอกในนางบทร้าย
อ่า ใช
นางเอกนาง่ร้ายเนี่ยคิดอย่างไรบ้างครับ
คือทีแรกก็หนักใจอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ชมพลิกบทบาทเพราะก่อนหน้านี้ทางช่อง7ชมก็เคยเล่นมาแล้วก่อนที่จะออกมาอยู่ช่อง3แต่ว่าบทนี้เนี่ยคือมันเป็นความท้าทายอะค่ะเพราะว่าได้เล่น love scene กับผู้ชายมากหน้าหลายตา ซึ่งสาวๆหลายๆคนก็คงจะต้องอิจฉาชมแน่นอนแล้วชมก็คิดว่าบทนี้มันท้าทายความสามารถนะคะเพราะว่าไม่เคยเล่นบทแรงขนาดนี้มาก่อนแต่ก็หวั่นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกันแต่ว่าชมก็ทำเต็มที่อะค่ะ
ค่ะแต่ก็เรียกได้ว่าพี่ชมพู่ก็ได้ทำอย่างเต็มที่แล้วก็ทำได้ดีมากเลยนะคะขอชื่นชมแทนแฟนๆด้วยนะคะแล้วพี่ชมพู่พอใจกับผลงานครั้งนี้มากแค่ไหนคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ถ้าแฟนๆชอบชมก็โอเคค่ะ
แล้วพี่ชมพู่คะขออนุญาตถามถึงประเด็นค่ะตอนนี้ที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตมากเลยที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมาว่าบทบาทของเรยาเนี่ยเป็นบทบาทที่ผู้หญิงเปลืองตัวนะคะหรือว่าทำในสิ่งที่เกินขนบธรรมเนียมประเพณีไทยพี่ชมพู่มีอะไรจะแก้ตัวแทนเรยาหรือว่าจะอยากจะบอกอะไรแก่คนไทยบ้างไหมคะ
คือชมก็ บทมันก็ต้องเป็นไปตามบทนะคะตามที่ผู้ประพันธ์เขาเขียนมาชมเองมีหน้าที่เป็นนักแสดงชมก็เล่นไปตามบทบาทตามที่ได้รับมอบหมายก็เต็มที่กับมันแต่ถามว่า มันผิดต่อขนบธรรมเนียมศีลธรรมอันนี้ค่ะชมคิดว่าอยากให้ผู้ชมติดตามไป จนจบเรื่องอย่าแบบว่าดูเป็นตอนๆคืออยากให้ชมแล้วดูแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละครเรยาเนี่ยเขาจะมีจุดจบยังไงค่ะแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ให้ข้อคิดดีมากๆค่ะอยากให้ติดตามกันจนจบนะคะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเรื่องละครนะคะเราก็ได้ทราบถึงประเด็นแล้วเนาะตองว่าพี่ชมพู่ต้องได้แสดงอย่างไรแล้วก็ละครเรื่องนี้ต้องการสื่ออย่างไรแต่ว่ามีอยู่ประเด็นหนึ่งค่ะตองที่หลายๆคนก็อยากจะทราบเรื่องของ
ใช่ครับ หวานใจของคุณชมพู่เองนะครับผม
ใช่หวานใจพี่ชมพู่เนี่ยได้แบบว่าติชมหรือว่าว่าหรือไม่ชอบหรือว่าชอบมากในบทบาทนี้ของเราอย่างไรบ้างคะ
มา คือปกติเนาะเขาก็จะไม่ดูละครนะคะแต่ว่าเรื่องนี้แบบติดมากแต่แล้วก็แบบอินมากเกลียดเรยามากชมก็แบบอุ๊ยอินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ก็โอเคคือเขาก็ไม่ก้าวก่ายเรื่องงานบางคนอาจจะแบบถามว่าอุ้ย
โอ้โห
love scene จริงดุเดือดอะไรเงี้ยแต่เขาก็เข้าใจว่าเป็นงานนะคะแบบว่ารักกันนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณชมพู่นะครับที่มาตอบประเด็นเรื่องนี้กันนะครับผม
ค่ะ
ใช่ขอบคุณพี่ชมพู่มากนะคะแล้วก็ทางรายการของเรานะคะจะคอยติดตามผลงานของพี่ชมพู่ตลอดไปเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะข
ะ
ครับ
อบคุณพี่ชมพู่ค่ะ ค่ะต่องเรียกได้ว่าละครเรื่องนี้เข้มข้นมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็อย่างที่คุณชมพู่บอกไปว่าต้องติดตามถึงตอนจบว่าจะเป็นอย่างไร
ใช่ เพราะว่า ใช่เพราะตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วเรียกได้ว่ายิ่งเข้มข้นมากขึ้นชมพู่ก็เปลี่ยนเป้าหมายแล้วจากพี่โอ๊ตวรวุฒินะคะจาก ท่านประธาน บริษัทสยามแอร์ไลน์ก็เปลี่ยนมาเป็นคุณใหญ่ที่มาตั้งแต่ภาคที่หนึ่งก็ต้องดูว่าชมพู่จะทำยังไงกับผู้ชายคนต่อๆไปของเขานี
ใช่ครับ
่
นี่คือหนังที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ มีการแฝงแง่คิดนะคะ อยากจะให้คนไทยทุกคนนะคะได้ดูละครในแง่ที่บวกนะคะ ไม่ใช่มองแต่ว่าฉากเลิฟซีนเยอะนะ มีแง่ลบเยอะนะ เรามองในแง่ดีนะคะว่าเรื่องนี้นะคะเป็นละครที่สอนผู้หญิงว่าไม่ให้ผู้หญิงไทยเรานะคะไปในทางที่ผิดหรือว่าประสบพบเจอแบบเรยาอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติทำตัวไม่ดีหรือว่าผิดไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็อาจจะผิดหวังพลาดพลั้งแบบเรยาได้นะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกครับขอให้ติดตามชมว่าตอนจบเรยานะครับผมจะเป็นอย่างไรอาจจะเป็น
ใช่ บวชเป็นแม่ชีไปเลยหรือว่า
นี่หรืออาจจะ
เป็นบ้าเหมือนภาคหนึ่งนั่นเองนะคะเพราะว่านางเอกภาคหนึ่งของเราก็เป็นบ้าไปแล้วแต่ว่าเรยาของเราภาคนี้จะกลายเป็นเจ้าแม่พระเข้าวัดเข้าวาไปเลยหรือว่าจะกลายเป็นอะไรอย่างอื่นต่อไปก็ขอให้ติดตามตอนจบของละครเรื่องดอกส้มสีทองไว้ให้ดีนั่นเองค่ะ
น่าเสียดายนะครับที่เวลาของเรารายการของเราเนี่ยหมดลงแล้ว
ใช่
ก็ต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการ
เคาะจอดารา
เคาะจอดารา
สำหรับวันนี้ดิฉันเนื้อนุ่น
ตองครับผม
ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ